สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมภ์กันเลยนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Fool นะครับ หรือว่านักเดินทาง นักมายากล หรือว่าคนคนหนึ่งที่เหมือนกับกำลังแสวงหาสิ่งที่มีสีสันในชีวิต ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเสมือนกับวันเดือนปีเกิดของคุณเองด้วย ก็เลยตอบว่าช่วงนี้เหมือนกับมีชีวิตที่เริ่มมีโอกาสที่ทำสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้พบเจอ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับ The Fool คือมีความสุขความเจริญนะครับความรู้สึกที่เหมือนกับได้ประสบการณ์ในชีวิตที่ดีเข้ามา ก็เลยทำนายว่าชะตาชีวิตช่วงนี้ของชาวราศีกุมภ์วันที่ 15-28 กุมภาพันธ์คือ อยู่ดีมีสุข ชะตาชีวิตที่เหมือนกับชีวิตที่หลุดพ้น ออกมาจากสีที่มันเปื้อนเปื้อนอ่ะ ออกมาจากเปลวควัน ออกมาจากความเดือดเนื้อร้อนตัวจากปัญหาต่างๆ เหมือนเราออกมาจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว ใครที่ติดอยู่ก็เหมือนกับไพ่ The Fool หมายความว่าเดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆเดินออกมาได้นะ ผมเลยนะไพ่ The Fool ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คือวันเดือนปีเกิดคุณคือการเจริญสุข การเจริญสติ การเจริญ เขาเรียกว่าอะไร เจริญผลน่ะ มีความสุขความเจริญต่อดวงชะตาต่อตัวตนของคุณเองนะครับ และไพ่ใบนี้คือหมายความว่า The Fool คือการพบเจอความสัมพันธ์ที่จากการเดินทางทางไกลทางออนไลน์ทางโซเชียล และพลังของการเดินออกมาหลุดพ้น มีความสุข พบเจอสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ชีวิตที่ดีอ่ะ เหมือนเราได้เรียนรู้และหลุดพ้นและเติบโตมากขึ้นและดีกว่าเดิมผมเลยนะว่าชะตาชีวิตของชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้คือชีวิตที่ดีขึ้นมีสีสันดีกว่าเดิมและประสบการณ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะไพ่ใบต่อมาครับ Queen of Cup เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่กลับมาจับเข่าคุยกับคุณในช่วงของคุณที่ออกมาได้แล้วหรือหลุดพ้นแล้วอะ ผมเลยทำนายว่าไพ่ Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยจะเห็นภาพของผู้ชายผู้หญิงที่นั่งกับจับมือคุยกันจับเข่าคุยกันกับความรู้สึกที่เคยเสียใจเคยมีปัญหากันไปครับ ก็เลยตอบว่าช่วงนี้คนรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยวันที่ 15-28 มีการกลับมาขอคืนดีมีการกลับมาขอโทษแต่หลายคนที่คอมเมนต์เนี่ย มีหลายหลายคนกลับมาแล้วนะกลับมาขอคืนดีกลับมาแล้วนะแต่คุณเนี่ย ขยำกระดาษอะ บางคนก็ไม่กลับไปบางคนก็ไม่เอาแล้วเพราะมีความสุขแล้วชีวิตดีขึ้นแล้วออกมาจากความเจ็บปวดเสียใจแล้วไม่อยากจะกลับไปแล้วนั่นเองครับ Queen of Cup ใบนี้ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ที่มีปัญหาหรือเลิกรากันไปเนี่ยช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปี 2558 เนี่ย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยนะไม่ว่าช้าหรือก็ตาม จะมีการกลับมาจับเข่าคุยจะมีการจับมาจับเข่าในเรื่องปัญหาต่างๆกลับมาพูดคุยกันกลับมาขอโทษ ขอความรู้สึกขอความให้อภัยขอความเข้าใจอะครับ ผมเลยทำนายไพ่ไปนี้คือการกลับมาส่งข้อความติดต่อพูดคุยคาดหวังขอความช่วยเหลือ คนรักที่เลิกราหรือทำร้ายคุณไปหรือไม่เข้าใจคุณหรือมองไม่เห็นคุณค่าคุณในวันนั้นเนี่ย พอคุณเริ่มออกมามีความสุขชีวิตที่ดีแล้วอะ เขาเรียกว่าชีวิตของคุณเริ่มมีความรู้สึกที่เจริญมากขึ้นเจริญแบบ มีความสุขความเจริญมากขึ้นน่ะ ไพ่เป็นนี้ก็ทำนายว่าคนรักกลับมาขอคืนดีขอความช่วยเหลือนะครับแบบนั้นเลยแต่คุณเองเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เป็นไพ่10ดาบ ชาวราศีกุมภ์เป็นท่านรักมากเจ็บมากครับเพราะ10ดาบ Ten of Swords หมายความว่าเหมือนกับกว่าคุณจะผ่านได้เนี่ยตอนที่เราอยู่กับเขาอ่ะคุณเหมือนกับเวลาคุณรักใครสักคนหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ให้จนตัวเองลืมดูแลตัวเองให้จนรักจนเหมือนกับ ตัวเองลืมทำสิ่งดีเพื่อตัวเราเองอ่ะ10ดาบก็ทำนายว่าพอคุณให้จนไม่เหลืออะไรมากกว่าร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาเจ็บปวดเสียใจการที่ถูกทำร้ายถูกทิ้ง เห็นไหมครับ จากคนที่ใส่เสื้อกล้ามเนี่ยกลายเป็นใส่เสื้อสวยสันใส่กระโปรงแต่งตัวดีขึ้นหรูหรามากขึ้น ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์คือใครที่มีปัญหาชีวิตสิ้นเนื้อประดาตัวหรือว่า ชีวิตที่กำลังมีความทุกข์อยู่หรือว่าเจอปัญหาเรื่องความรัก จากนี้ไปเดี๋ยวฟูหมายความว่าชีวิตของเราจะค่อยๆดีขึ้นการดูแลตัวเองการเหมือนกับอะไรที่มีปัญหาติดอยู่เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นแล้วนกฟีนิกซ์เห็นไหม มาชุบชีวิตคุณมาทำให้คุณเกิดใหม่ทำให้คุณเหมือนกับ มันทำร้ายคุณไม่ได้มันจะทำให้คุณเข้มแข็งกว่าเดิมอะอะไรที่มันทำร้ายคุณไม่ได้อะไรที่มันฆ่าคุณไม่ได้ มันจะทำให้คุณมีความสุขเติบโตและดีกว่าเดิม ก็เลยทำให้ชาวราศีกุมคุณผ่านสิ่งเหล่านี้มาและคุณจะเติบโตและ มีความสุขความเจริญมีชีวิตที่มีความสวยงามมากขึ้นชีวิตดีขึ้นนะครับเรื่องของเสื้อผ้าความเป็นอยู่การเดินทางการท่องเที่ยว ทัศนคติ นะครับเรื่องของความรักมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจากการเดินทางจากการทางไกลทางออนไลน์ทางโซเชียลซึ่งเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องกลับไปทุกข์หรือกลับไปเจ็บมันได้เริ่มต้นสิ่งที่มันเหมือนกับนกฟีนิกซ์ชุบชีวิตอะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นความรักใหม่ ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์ท่านมีไพ่ของพลังงาน1ไม้เท้าเข้ามาไปที่3ครับโดดเด่นเรื่องความมั่นคงเรื่องการงาน นะครับช่วงนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ท่านนะครับวันที่ 15ถึง28 1ไม้เท้ามีการเฉลิมฉลองมีการทำกิจกรรมต่างๆมีการได้รับความมั่นคงมั่นใจของเรากลับคืนมา ก็เลยตอบโดดเด่นเรื่องการที่ มันทำร้ายคุณไม่ได้เห็นไหมไม้เท้าอันนี้มันจิ้มไปที่เปลวไฟจุดจิ้มไปที่เทียนอะแต่เทียนก็ไม่สามารถทำลายมันหมดได้สักทีนึงเหมือนกับได้กลิ่นหอมความรักกลับคืน ก็เลยตอบว่าความรักของชาวราศีกุมที่มีปัญหาหรือเลิกรากันไปเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่คุณเจ็บสิ่งที่คุณทนสิ่งที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปมันจะส่งผลต่อเขาให้เขากลับมาได้กลิ่นมัน ให้เขาได้กลับมาหลุดทำร้ายให้เขาได้กลับมารู้สึกว่ามันทำร้ายคุณไม่ได้แล้วนะมันทำให้เสียคุณไปไม่ได้แล้วนะ ก็เลยมีการกลับมาเลือกคุณกลับมาได้ผล กับสิ่งที่คุณคาดหวังเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่คุณมีปัญหาชีวิต ถึงทำนายทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้เลยนะกันว่าชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีปัญหาชีวิต นะครับหรือเจอปัญหาชีวิตอยู่ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จและผ่านความทุกข์ผ่านความเหน็ดเหนื่อยและดีได้รับผลสำเร็จความสุขความเจริญความรัก มีคนเข้ามาให้เลือกและความรักที่มั่นคงมีความรู้สึกที่มั่นใจมากขึ้น นะครับจริงจังมากขึ้น ส่วนคนที่ทำร้ายคุณไป มีการกลับมาขอคืนดีขออภัยแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยอยากจะกลับไปให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า เพราะพลังงานของไพ่ของชาวราศีกุมช่วงนี้มีพลังงานของไพ่ Four of Pentacles เข้ามาด้วยนะครับ เป็นไพ่ของคนคนหนึ่งที่กำลังเริ่มค้นหาตัวเองจนเจอ เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์ท่านจะเลือกที่จะไปโฟกัสการงานการเงินไปโฟกัสการดูแลตัวเองเริ่มมองเห็นสิ่งดีในชีวิตเห็นไหมครับ ก็เลยตอบว่ามีคนเข้ามาสนใจชาวราศีกุมช่วงนี้มีการแอบแมวแอบส่ง มีคนเข้ามาเหมือนกับ จีบนะครับแรงดึงดูดกดแรงดึงดูดอะไรประมาณนี้เลย นะครับ เป็นการดึงดูดเรื่องอะไรบ้าง การเยียวยาความรักความรู้สึกการงานการเงินชีวิตคุณจะค่อยๆผ่านความเหน็ดเหนื่อยเห็นไหมผู้หญิงคนนึงเหนื่อยกับการหาคำตอบกำลังหาการทางของเราอยู่อะ ฉะนั้นใครเหนื่อยอยู่หรือทุกข์อยู่หรือเสียใจอยู่หรือมีปัญหาชีวิตเนี่ย ค่อยๆคิดค่อยๆแก้เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นมันจะเจอความสำเร็จในปีนี้ นะครับพยายามอยู่หน่อยนะครับต่อสู้หน่อยเข้มแข็งหน่อยนะครับอาจจะหมดแรงหรือว่าไม่ไหว แต่อยากจะให้เหมือนกับใจสู้เอาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้เช่นกัน ไพ่ใบต่อมาครับทำไมถึงผูกว่าเป็นกำลังใจให้หรือว่าใจสู้หรือเปล่า เพราะไพ่8เนี่ยหรือ Eight of Pentacles เนี่ย มันคือผลสัมฤทธิ์ของการที่คุณเหน็ดเหนื่อยในปีนี้ ปี 2518 นะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปตั้งแต่วัน 15 ถึง 28 จนถึงสิ้นปีนี้ไม่มากก็น้อย สิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่คุณอดทนรอคอยสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจและคาดหวังเอาไว้ 8 เหรียญ มันจะมีความรอยยิ้มมันจะมีการกระทำที่เห็นผลเกิดผลกับคุณ ก็เลยตอบว่าความรักที่สูญเสียไปครับ มันดึงดูดเรื่องของการเงินการงานที่ทำให้ชาวราศีกุมภ์ท่านในช่วงนี้ ดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้นมีความสุขความเจริญมากขึ้นส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยมีการกลับมาอย่างที่บอกไปขอความช่วยเหลือขอยืมเงิน นะครับขอกลับมาคืนดีขอกลับมารักกันขอกลับมาอยู่ด้วยขอกลับมาเหมือนกับเป็นเหมือนเดิมอะแต่อยู่ที่ว่าคุณยังจะให้คุณค่ากันและกันยังหาทางคืนดีหาทางดีกันเจอหรือเปล่าหาทางแก้ไข รักษาความสัมพันธ์ กันเจอหรือเปล่า ฉะนั้นใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งรากันไปไม่เกิน3เดือน4เดือนหรือไม่เกินช่วงครึ่งปีเนี่ย อาจจะมีการส่งคลิปนี้ไปเพื่อพูดคุยกันให้เขาเข้าใจว่ามันมีทางออกนะมันมีทางแก้นะมันมีทางรักษานะ ไม่ใช่เสียกันไปแล้วเนี่ยเพิ่งจะกลับมารักษาเยียวยาตอนที่ชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ย มีความสุขมีความเจริญมีการเงินการงานที่ดี ก็เลยตอบว่าผลสัมฤทธิ์ของชาวราศีกุมในเรื่องของการพยายามความเหน็ดเหนื่อยของคุณเนี่ย8เหรียญในปีนี้ครับจะค่อยๆส่งผลดีค่อยส่งผลกำไรความมั่นคงมั่งคั่ง8เหรียญคือเรื่องของการกระทำนะครับผลของสัมฤทธิ์เนี่ยค่อนข้างจะออกมาแนวนั้นเลยนะครับชาวราศีกุมหลายๆท่านเลยนะครับก็ขอตอบแบบนี้แล้วกันว่ามีโอกาสได้รับรางวัลการเงินชีวิตมีความมั่นคงมั่งคั่งและ การท่องเที่ยวมีความสุขความเจริญอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง มาดูไพ่ของชาวราศีกุมที่ไพ่3ใบนี้กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และก็การแนะนำ ไพ่ใบแรกจะเห็นภาพของไพ่ The Lover นะครับ คู่รักหรือว่ารักแท้ที่เข้ามาซื้อบ้านเลยนะ ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีกุมช่วงนี้ความรักของคุณอาจจะ puppy love มีคนเข้ามาตกหลุมรัก จากการเดินทางทางไกลเข้ามาให้เราเลือกและการเปิดรับชะตาชีวิตที่เป็น Four of Pentacles เข้ามาสร้างความมั่นคงมั่นใจครับ เข้ามาเก็บเรามาดูแลใส่ใจเห็นคุณค่าเราและการเป็นไพ่8เหรียญกับ Lover คือการพบเจอความรักที่ มั่นคงสร้างอนาคตหลายๆคนมีถึง The Lover คือการซื้อบ้านสร้างครอบครัวแต่งงาน ทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณไม่ต้องเหนื่อยคบกับใครแล้วเหมือนกับมันดีกว่าการอยู่คนเดียวมันดีกว่า เดิมไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมแบบนั้นส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปจะกลับมาเพราะ The Lover กลับมาเพราะมันคือความรักคู่รักและกลับมาเหมือนกับไม่มีคุณแล้วชีวิตเขาแย่ก็เลยต้องกลับมารักกลับมาคืนดีเพราะพอมีคุณแล้วชีวิตของเขาดีกว่าเดิมทำนายให้แบบนี้หรือชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ย ต้องการเขาหรือเปล่าเพราะบางทีเราไม่มีเขาเราดีกว่าเดิมนะคบใครต้องดีกว่าเดิมไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นหรือคบกับใครเนี่ย ต้องดีกว่าอยู่คนเดียวเรื่องของการรัก ความเข้าใจการดูแลไม่ได้เรื่องของเงินอย่างเดียวนะแต่เรื่องการหยุดยาการเดินทางการท่องเที่ยวความใส่ใจ การดูแลใส่ใจความเข้าใจเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันนะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Page of Pentacles หรือไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามา ชาวราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 15-28 จนถึงสิ้นปีนี้ ถือเหรียญในมือเลยนะ ก็เลยตอบว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอการเงินที่ มีคนรับทรัพย์มีโอกาสได้รับทรัพย์มีโอกาสได้รับเงินก้อนผลลงทุนผลกำไร การช่วยเหลือโชคลาภของขวัญจากคนรักรอบข้างคนเมตตาและ การงานการติดต่อสื่อสารใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ช่วยเหลือใครเห็นก็หยิบยื่นสิ่งดีให้กับคุณ ช่วงนี้ก็เลยทำนายว่าพลังงานเด็กถือเหรียญคือ หน้าทองครับ ใครเห็นใครก็เหมือนกับอยากจะเข้ามาสนใจทักพูดคุยดูแลช่วยเหลือ support เราดูแลสร้างอนาคตให้กับเรา ฉะนั้นเด็กถือเหรียญคือสิ่งที่จับต้องได้ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปี 2018 ว่าการเงินชีวิตของคุณจะเกิดผลแล้วนะโดยเฉพาะเรื่องของการโชคลาภร่ำรวย สร้างครอบครัว เนี่ย Ten of Pentacles เข้ามาใบต่อมา คือดวงตกมหาเศรษฐีดวงตกมหาโชคดวงราชาโชคเลยนะ ผมเลยว่าสิ่งที่คุณนั่งมั่นตั้งใจเนี่ย แรกๆอาจจะเกิดผลแต่มันไม่ได้เกิดผลแค่นั้น มันเป็นไพ่10เหรียญกับ4เหรียญแล้วก็เด็กถือเข้ามาด้วย มันจะได้พบเจอความสุขสมหวังในเรื่องของการงานการเงินความรัก นะครับจนถึงขั้นทวีคูณโชค2ชั้นโชคลาภ นะครับดวงมหาโชคดวงมหาเศรษฐีเนี่ย10เหรียญเนี่ย การสร้างความมั่นคงมั่งคั่งเรื่องของการเป็นครอบครัวด้วย ก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมหลายท่านในช่วงปี 2018 จนถึงวันที่ 15 ถึง 28 กุมภาพันธ์เนี่ยปีนี้นะจนถึงสิ้นปีเนี่ย มีโอกาสได้สิ่งที่คุณ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีด้วย10ดาบเห็นไหม คนมันตกดวงตกมาก่อนมันเจ็บมาก่อนมันหลายๆคนมันช้ำมาเยอะ นะครับจากนี้ไป10เหรียญคือการกลับมาอบอุ่นกลับมารักษาคืนดีและทำดีกว่าเดิมอ่ะ เสียกันไปไม่ได้มันคือการแบบกลับมาแล้วทำดีกว่าเดิมกลับมาแล้วรักษากันเอาไว้เข้าใจอะไรเงี้ยขอความช่วยเหลือเป็นครอบครัว นะครับคู่สร้างคู่สมอะไรเงี้ยเลยนะ ส่วนคนรักนะครับที่โสดอยู่หรือว่าชาวราศีกุมที่มีคนรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้มีโอกาสท่องเที่ยวเดินทางหรือว่าการเป็นครอบครัวเป็นปึกเป็นแผ่น นะครับการวางแผนเรื่องการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างจะสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ว่าช้าหรือก็ตามอย่าให้ตั้งใจเอาไว้ โฟกัสตัวเองเอาไว้อย่าไปโฟกัสสิ่งที่มันเจ็บหรือเสียใจหรือพลังงานลบๆนะครับ พอไพ่ไปสุดท้ายเนี่ยขอเตือนนิดนึงว่าคนรักที่มีปัญหาเลิกรากันไปเดี๋ยวชาวราศีกุมภ์ท่านต้องระวังนิดนึงว่าเขาก็ยัง King of Wands เนี่ย เขามักจะเป็นคนที่เหมือนกับจองเวรจองกรรมหรือยังแบบยังไม่อยากให้เสียเราไปนะครับเวลามีปัญหาก็จะกลับมาหาคุณอย่างเงี้ย ชั้นพลังงานของไพ่ใบสุดท้ายคือพระราชาถือไม้เท้าหรือ King of Wands ทำนายเลยว่าชาวราศีกุมในวันที่ 15-28 กุมภาพันธ์ บทสรุปของคุณคือไม่ต้องเจ็บเนื้อไม่ต้องร้อนตัวมันผ่านปัญหาไปแล้วนะส่วนคนที่ทำร้ายคุณเคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ เปลวไฟจะเผาผลาญเขาครับเขาจะได้รับแพ้ภัยตัวเองเขาจะได้รับกรรมและความเจ็บปวด นะครับมันสุดท้ายเขาต้องกลับมาพึ่งคุณเวลาเขามีปัญหาเขาจะนึกถึงคุณนั่นแหละ เขาเลยกลับมาเลือกคุณกลับมาต้องการคุณและไพ่ King of Wands ใบนี้หมายความว่าคุณจะพบเจอความรักที่ไม่ทำร้ายอ่ะ พบเจอความรักที่เหมือนกับผ่านปัญหาไปด้วยการช่วยเหลือร่วมทุกข์ร่วมสุขคู่สร้างคู่สมคู่ชีวิตนะครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ว่าแทมรินหรือ battle การต่อสู้ครับการเข้มแข็งต่อสู้เพื่อตัวเองต่อสู้ให้กับความรักแท้ ความรักแท้ของเราความรักที่ดีของเราเนี่ย มันเหมาะสมที่จะสู้ต่อไปครับแม้กระทั่งชีวิตของเราที่กำลังเจอปัญหาอยู่ด้วยเช่นกัน ก็ขอให้คุณเนี่ย สู้สู้สู้ตายนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมทุกท่านเพราะสิ่งที่คุณต่อสู้และก็ เจอปัญหาเนี่ยคุณจะประสบชัยชนะคุณจะประสบความสำเร็จนะครับก็ขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ